ชุมชนเขาสามมุขนี่เราอยู่ที่ตำบลแสนสุขนะคะ ของชุมชนของเราติดชายฝั่งทะเล ประชากรของเราในพื้นที่นี้จะมีอาชีพที่หลักใหญ่คือเลี้ยงเพาะเลี้ยงหอยนางรมและก็แกะหอยนางรมขายค่ะ การแกะหอยนางรมขายส่วนมาก เขาจะเอาเนื้อไปขายกันแล้วเปลือกก็ทิ้งให้เป็นขยะเป็นขยะในชุมชน เราก็เลยต้องการหาวิธีว่าจะกำจัดขยะอันนี้ยังไงดี เราก็เลยคิดค้นขึ้นว่าเนี่ยเออเราสมควรเอามาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ดีไหม เราก็พอดีได้ อาจารย์มบรูพา U2T เข้ามาช่วยพอดีช่วงโควิดพอดีตอนนี้อาชีพมันไม่ไม่มีรายได้อะ U2T เข้ามาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องทำผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเปลือกหอยนางรมที่เป็นขยะเราก็มาสร้างมูลค่าของเขาให้เพิ่มขึ้นแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปเราก็วางเงี้ยเราคิดว่าเงี้ยเราจะทำเป็น ทำเป็นเซตขายเลย มีกระถางประกอบด้วยเปลือกหอยนางรมมีหยาบมี ละเอียดแล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีปูนขาวปูนซีเมนต์ ปูนปลาสเตอร์แล้วแต่ จะต้องการแบบไหนพอทำเสร็จเราก็จะทำเป็นแพ็กเกจขายเลยขายทางออนไลน์ขายอะไรอย่างเงี้ย เพื่อใครต้องการซื้อมาซื้อที่เราโดยตรงพร้อมกับเปลือกหอยเราจัดเป็นชุดเซตเลย